Hytarott สวัสดีค่ะ วันนี้ไฮจะมาทำนายสถานการณ์ความรัก คนโสด คนมีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนาะของชาวราศีกรกฎประจำปักหลังมีนาคมนะคะ เป็นการทำนายโดยรวม ไม่ได้เป็นการทำนายส่วนตัวเนาะอาจจะมีตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างก็เก็บรับแต่สิ่งดีๆแล้วกันนะคะ มาดูสถานการณ์แรกค่ะ สถานการณ์แรกเป็นสถานการณ์ของคนโสดชาวราศีกรกฎทั้งหลาย ประจำ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด มีนาคมนี้จะเป็นยังไงบ้างเอ่ย The Star The Emperor ห้าดาบแล้วก็ตามมาด้วยราชาถือดาบเนาะคนโสดคนโสดช่วงนี้ก็ยังเรื่อยๆนะคะ ยังรู้สึกว่ายังโสดๆอยู่เนาะ The Star เป็นไพ่แห่งความโสด ก็ยังไม่ได้มีคนเข้ามากับไม่ได้มีคนเข้ามาที่มันชัดเจนมากมายเนาะยังเป็นความรู้สึกที่ตัวคุณเองก็ยังรักอิสระอยู่ ยังมีความสุขกับการที่จะอยู่แบบคนเดียวอยู่แบบโสดๆยังรักในเรื่องของการทำงานมากกว่านะคะ ในเรื่องของอะไรที่มันสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองซะมากกว่าเนาะชาวราศีกรกฎช่วงนี้คุณจะเริ่มคิดถึงเรื่องความมั่นคงของชีวิตซะมากกว่านะคะ ยังไม่ได้คิดถึงเรื่องความรักความสัมพันธ์มากสักเท่าไหร่เนาะอาจจะเด่นในเรื่องของการงานหน่อยนะคะ อาจจะมีคนเข้ามาบ้างแหละ คนเข้ามาก็ยังไม่ค่อยจะถูกใจสักเท่าไหร่ อาจจะเป็นที่คนที่ค่อนข้างจะมีอายุหน่อย คนที่ค่อนข้างจะมั่นคง ตัวคุณเองก็กลัวเหมือนกันแหละ กลัวคุณตัวโทษทีค่ะ ตัวคุณเองก็กลัว กลัวว่าเออถ้าไป สานสัมพันธ์กับคนที่เขาค่อนข้างมั่นคงอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่เหมาะกับตัวคุณ คุณเริ่มกลัวมากกว่า คุณรู้สึกว่าถ้าวันนี้คุณมีคุณโสดอยู่แบบนี้คุณก็มีความสุขดีแล้วเนาะคุณรู้สึกว่ามุ่งไปในเรื่องของการทำงานซะมากกว่านะคะ คนที่เข้ามาจีบๆดูก็อาจจะเป็นพวก เอ่อคนที่ค่อนข้างมั่นคงหน่อยข้าราชการต่างๆนานาอะไรอย่างเงี้ยเนาะเจ้าของกิจการหรือว่าคนที่มีอายุมากกว่าต่างชาติต่างภาษานะคะ ก็มีโอกาสเป็นไปได้เนาะ แต่ช่วงเนี้ยไฮก็มองดูว่าคุณก็ยังไม่พร้อมนะคะ คุณก็ยังปฏิเสธอยู่นะคะ ปฏิเสธการเข้ามาของใครหลายๆคนอยู่นะคะ ถึงจะโสดก็จริงนะ ช่วงนี้ก็คือบอกเลยว่าโสด แต่ว่าการโสดเนี่ยเป็นการที่ก็มีคนเข้ามาเรื่อยๆ แต่แค่คุณไม่พร้อมจริงๆอะเนาะ คุณอาจจะขอเรียนรู้ไปสักพัก เพราะตัวคุณเองคุณรู้สึกว่าเหนื่อยเหมือนกันนะกับปัญหาความรัก คุณเริ่มคิดว่าเออถ้ามีความรักแล้วมันรู้สึกว่าเหนื่อย อาจจะเห็นจากประสบการณ์ที่ผ่านมาหรือเห็นจากรอบข้างหรือเห็นจาก ตัวคุณเองเอยก็ตามอะไรอย่างเงี้ย คุณรู้สึกว่าอยากจะใช้เวลาในการเรียนรู้กับใครคนนึงให้มันเกิดความมั่นใจมากกว่านี้ก่อน ช่วงนี้ก็ยังโสดอยู่เนาะ ยังรักในความโสด ยังมีความสุขกับความโสดอยู่นะคะ ชาวราศีกรกฎประจำปักหลังมีนาคมนี้ อืม มาดูสถานการณ์ต่อไปค่ะ สถานการณ์ต่อไปเป็นสถานการณ์ของคนมีคู่ คนมีคู่ชาวราศีกรกฎประจำปักหลังจะเป็นยังไงบ้างเอ่ย สามดาบค่ะ The Empress สี่ไม้เท้าค่ะ หกเหรียญ คนที่มีคู่ตัวคุณเองหรือว่าอาจจะเป็นคู่รักของคุณเนาะ ช่วงนี้เขาเริ่มมีความเสียสละเพื่อครอบครัวมากขึ้น เสียสละเพื่อบ้านมากขึ้นนะคะ มีความรู้สึกที่มันดีกว่าเดิมที่ผ่านมาเนาะ ที่ผ่านๆมาอาจจะทำให้เรารู้สึกเสียใจ อาจจะทำให้เรารู้สึกผิดหวัง ไม่ว่าจะเป็นปัญหาในเรื่องของการไม่ใส่ใจ ไม่ดูแลรวมไปถึงรักสามเศร้า ปัญหามือที่สามอะไรต่างๆมากมายที่เข้ามาเนาะ ช่วงนี้อะไรอะไรมันจะดีขึ้นนะคะ คู่รักของคุณเริ่มทำทุกอย่างเพื่อ เพื่อความสุขของคุณมากขึ้น เริ่มเป็นผู้ให้มากขึ้น เริ่มทำทุกอย่างเพื่อบ้านเพื่อครอบครัวมากขึ้นเนาะ เขาเริ่มเห็นใจคุณนะคะ เขาเริ่มสงสาร เริ่มเห็นใจแหละ เขาเริ่มรู้ว่าคุณเป็นคนที่ดีที่สุดสำหรับเขานะคะ ในอดีตที่ผ่านมาเขาอาจจะให้ความสำคัญกับเรื่องการงาน การเงินอะไรอย่างเงี้ยมากเกินไป เพื่อนฝูงมากเกินไป ตอนนี้เขาเริ่มมีความรู้สึกว่าไฮมิไฮเริ่มมีความรู้สึกว่า เขาเริ่มมาใส่ใจในตัวคุณมากขึ้นเนาะ อืม หรือใครหลายๆคนเนี่ยอาจจะเริ่มมีความชัดเจนจนถึงขั้นที่ได้ขอแต่งงานนะคะ อาจมีโอกาสได้ขอแต่งงานด้วยเนาะ ที่ผ่านๆมาที่มันมีอุบัติเหตุต่างๆ ทางด้านหัวใจทางด้านความรักหรืออะไรต่างๆที่มันเป็นอุปสรรคมากมายอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้มันจะเริ่มดีขึ้นแล้วนะคะ ปักหลังมีนาคมก็จะค่อยๆเริ่มพูด เริ่มคุยกันมากขึ้นในเรื่องการเอาใจใส่กันก็ตาม การดูแลกันก็ตามเนาะ ไฮมองดูว่าคู่รักของคุณเนี่ยจะเป็นฝ่ายให้มากขึ้นนะคะ ชาวราศีกรกฎทั้งหลายก็ดีใจด้วยเนาะ ใจเย็นๆ ค่อยๆพูด ค่อยๆจากันนะคะ ตอนนี้อะไรๆมันเริ่มดีขึ้นแล้วนะ เขาทำเพื่อบ้าน เขาทำเพื่อครอบครัวมากขึ้นแล้วเนาะ คู่รักของคุณเป็นช่วงที่ดีนะคะ มาดูความสัมพันธ์ของคนที่ไม่ชัดเจนกันบ้างดีกว่านะคะ คนที่ไม่ชัดเจนมาดูสถานการณ์ดีกว่าว่าช่วงนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ สองถ้วยค่ะ The Tower หกถ้วย เด็กถือดาบเนาะ ใครหลายๆคนในที่นี้ความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดเจนเนาะ คุณอาจจะไปคุยกับคนรักเก่า แฟนเก่า เพื่อนเก่า อดีตคนเก่าที่เคยรู้รู้จักกันมาก่อนนะเนาะ ที่เคยมีความสัมพันธ์กันในอดีต คุณอาจจะไปเรียนรู้ความสัมพันธ์ ตอนนี้ก็เป็นอะไร ตอนนี้ในช่วงนี้การคุยการพูดจาอะไรต่างๆเนี่ย มันก็รู้สึกว่ามันเข้ากันไปหมด มันเข้าใจ มันเหมือนเป็นการที่ เริ่มต้นคุยใหม่เป็นมิตรภาพครั้งใหม่ถึงแม้ว่าคนที่คุยอาจจะเป็นคนที่เหมือนกับเจอกันในฝันมาก่อนอะไรอย่างนี้ก็เป็นไปได้เนาะคนที่เคยเห็นเห็นกันอยู่นะคะคุณมีความสุขดีแหละช่วงนี้ทั้งสองคนมีความสุขดีนะคะแต่ที่จะต้องระวังก็ระวังในเรื่องการขัดแย้งกันนิดนึงเนาะระวังเขาอาจจะมาทำอะไรที่ไม่คิดทำให้คุณเสียใจเล็กๆน้อยๆอาจจะเป็นการดื้อการเอาแต่ใจทำอะไรไม่คิดของเขาที่ทำให้คุณรู้สึกแบบผิดหวังในตัวเขานิดนึงอะนะคะรู้สึกว่าไม่อยากจะไปต่อกับคนคนนี้แล้วรู้สึกว่าอยากจะหยุดความสัมพันธ์เนี่ยเนาะในเมื่อในวันนี้ไฮมองดูแล้วคุณก็มีความสุขกับการคุยกับคนคนนี้ดีถึงแม้ว่าอะไรที่ผ่านๆมาอะไรอย่างเงี้ย มันยังไม่แสดงออกถึงความชัดเจนต่างๆมากมายเนาะก็ต้องใจเย็นๆนิดนึงแล้วกันนะคะสำหรับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ยลองให้โอกาสเขาดูเนาะถึงแม้ว่าตอนนี้เราอาจจะต้องรับมือเขานะคะรับมือในเรื่องของการเอาแต่ใจเขารับมือในเรื่องของการดื้อๆของเขานิดนึงเนาะเขาจะทำอะไรโดยที่ไม่ค่อยแคร์ความรู้สึกเราสักเท่าไหร่นะในช่วงนี้ก็ระวังโดยการที่เราเผื่อใจเอาไว้ละกันเนาะเผื่อว่าวันไหนที่เขามาทำให้เราเสียใจเงี้ยเราก็จะได้มีภูมิต้านทานในการรับมือมันก็จะได้ไม่เป็นเรื่องราวที่ต่างคนต่างไปแล้วเราต้องไปเริ่มต้นคุยกับความสัมพันธ์ครั้งใหม่เรื่อยๆเนาะมันจะเหนื่อยกับการเริ่มต้นมากกว่านะคะในเมื่อวันนี้เราได้คุยกันมาในจุดที่โอเคแล้วก็ใจเย็นๆในการพูดจากันนิดนึงแล้วกันเนาะสำหรับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน มาดูสรุปกันอีกครั้งหนึ่งดีกว่านะคะคนโสดคนโสดมีคนเข้ามาเรื่อยๆเลยนะคะแต่คุณเองก็ยังไม่ค่อยที่จะไม่ค่อยที่จะถูกใจไม่ค่อยไม่ค่อยกล้าที่จะยอมรับสักเท่าไหร่เนาะเริ่มคิดมากคิดหนักนิดนึงว่าจะมีใครสักคนนึงนะคะสำหรับคนมีคู่อาจจะมีโอกาสได้ขอแต่งงานนะคู่รักของคุณทำเพื่อครอบครัวมากขึ้นเนาะเขาปรับปรุงตัวมากขึ้นนะคะอาจจะเป็นในเรื่องของอดีตที่ผ่านมาที่มันค่อนข้างแย่ตอนนี้ก็ให้โอกาสเขาเนาะเขาเห็นใจคุณเขาแคร์คุณมากขึ้นแล้วนะคะสำหรับคนมีคู่คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนตอนนี้คุณก็มีความสุขดีนะแต่ต้องระวังนิดนึงเนาะระวังใครคนใดคนหนึ่งอาจจะดื้อๆหน่อยอาจจะพูดอะไรทำอะไรโดยไม่ค่อยคิดทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกผิดหวังรู้สึกเสียใจเนาะซึ่งถ้ารู้แล้วก็ลองปรับเอาไปใช้ดูรับมือกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ ก็อย่าไปพยายามทะเลาะกันแล้วมันจะผิดหวังเสียใจกันทั้งคู่ทั้งสองคนก็ต้องต่างไปเริ่มต้นใหม่เสียเวลากันไปอีกเนาะ สำหรับวันนี้ไฮก็จบการทำนายแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎประจำปักหลังมีนาคมทั้งหลายเป็นการทำนายโดยรวมเนาะย้ำอีกครั้งไม่ได้เป็นการทำนายส่วนตัวอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็เก็บรับแต่สิ่งดีๆแล้วกันนะคะหรือถ้าใครต้องการดูดวงส่วนตัวเนี่ยที่มีความละเอียดและแม่นยำมากกว่านะคะก็ไฮจะแปะลิงก์ทิ้งไว้ด้านล่างนะ ไลน์ Facebook Instagram ติดต่อกันเข้ามาได้นะคะถ้าชอบในการทำนายในวันนี้ก็รบกวนกดไลค์กด Subscribe หรือว่ากดติดตามไว้เป็นกำลังใจให้ไฮด้วยละกันเนาะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะชาวราศีกรกฎ